สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับคุณครูฝนในคาบสุดท้ายวิชาภาษาไทยนะคะ ในการเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่ 11 แล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝนจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง การเขียนจดหมายส่วนตัวค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องที่ 6 นะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 14 นะคะ เกี่ยวกับการเขียนนะคะ ก็คือการเขียนจดหมายส่วนตัวนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ จดหมายส่วนตัว เป็นการเขียนสื่อสารซึ่งมีเนื้อหาเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล เช่น จดหมายถึงบิดามารดา ญาติพี่น้อง เพื่อน เพื่อสื่อสารบอกเล่าเรื่องราว แจ้งความต้องการ หรือแสดงความคิดเห็นต่างๆ บางครั้งยังใช้แทนการแสดงความรู้สึกในหลายโอกาสได้ดีกว่าการพูด เช่น จดหมายขอโทษ จดหมายแสดงความขอบคุณ จดหมายแสดงความเห็นใจ และจดหมายแสดงความยินดี ต่อไปนี้คุณครูฝนนะคะ จะมายกตัวอย่างจดหมายขอโทษ และจดหมายแสดงความขอบคุณก่อนนะคะ จดหมายขอโทษ จดหมายขอโทษเป็นการชี้แจงนะคะ ข้อผิดพลาดของผู้เขียน เช่น ได้แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ การผิดนัด จึงต้องเขียนจดหมายไปขอโทษ แสดงความเสียใจในการกระทำที่ผิดพลาด ซึ่งควรเป็นข้อความสั้นๆ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เขียนตามความเป็นจริง มีความสำนึกผิด ไม่ใช่เป็นการแก้ตัว นี่คือเป็นการจดหมายขอโทษนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นจดหมายแสดงความขอบคุณนะคะ จดหมายแสดงความขอบคุณที่ผู้เขียนนะคะ ได้รับน้ำใจ เช่น ความช่วยเหลือ ได้รับสิ่งของ ได้รับเลี้ยงอาหาร คำแนะนำ นอกจากถ้อยคำขอบคุณ ขอบใจแล้ว เรายังควรนะคะ แสดงความพอใจซาบซึ้งในมิตรจิต หรือน้ำใจที่ได้รับความเพลิดเพลินยินดีในงานเลี้ยง หรือกล่าวชมเชย สิ่งดีงาม เช่น การรับรองที่ดี ประโยชน์ที่ตนได้รับ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ เมื่อกี้เรามีจดหมายขอโทษ แล้วก็จดหมายแสดงความขอบคุณนะคะ วันนี้คุณครูฝนจะยกตัวอย่างแค่2ตัวอย่างนะคะ ก็จบแล้วนะคะเด็กๆสำหรับการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูฝนจะแค่ยกตัวอย่างของจดหมาย ส่วนตัวนี้นะคะ แค่2ตัวอย่างก่อนนะคะ ก็คือจดหมายขอโทษและก็จดหมายขอบคุณนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาต่อในเรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัวอยู่นะคะ ในหัวข้อถัดไปค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ